มาแล้วค่ะนานๆเข้ามาทีนะคะ Mercedes-Benz ของเรานะคะรถเจ้าของมือเดียวค่ะนำมาตีเทิร์นนะคะบอกเลยสภาพว้าวมากๆนะคะใครมองหารถหรูๆนะคะราคาดีๆเพียง 589,000 ได้รถแวน 5 ประตูกับ Mercedes-Benz GLA นะคะคันนี้ C200 ด้วยได้รถปี 2016 จัดไฟแนนซ์ได้นะคะใครมองหานะคะรถใช้งานนะคะกำลังมองหาอยู่อยากประหยัดงบประหยัด budget คันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่สดๆร้อนๆเป็นสภาพแรกเข้าดูคลิปเต็มให้จบค่ะเดี๋ยววันนี้จะพามาชมในส่วนของสภาพตัวรถนะคะแล้วก็ต้องรีบนะถ้าชอบคันนี้กดติดตามช่องไว้ให้ด้วยดูคลิปเต็มให้จบนะคะแล้วทักเข้ามาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยคันนี้ออกได้ทุกอาชีพนะคะสนใจนะคะสอบถามรายละเอียดตามช่องทางที่ให้ไว้ด้านล่างคลิปทักแชทและแอดไลน์เข้ามาได้เลยบอกเลยคันนี้สภาพว้าวมากๆนะคะภายนอกภายในด้านหน้าด้านหลังนี่โอ้โหบอกเลยไม่ต้องทำอะไรแล้วออปชั่นฟังก์ชันมาเต็มค่ะได้เกียร์ออโต้มาให้แล้วเรียบร้อยภายในนะคะสไตล์เบนซ์เลยไม่ต้องห่วงเจ้าของเดิมดูแลดีมากๆค่ะฟังก์ชันออปชันนี้บอกเลยว้าวมากๆคันนี้อยู่ทดลองขับแล้วนะคะบอกเลยสภาพสุดยอดเลยเครื่องยนต์นี่ 2,000 ซีซีไม่ต้องห่วงเลยโคตรเร็วโคตรแรงนะคะเพราะฉะนั้นชอบคันนี้แล้วนะคะดูคลิปเต็มให้จบแล้วทักเข้ามาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมตามเบอร์ที่ให้ไว้ด้านล่างทักแชทแอดไลน์เบอร์เดียวกันอย่าลืมนะคะดูคลิปให้จบกดติดตามช่องไว้ให้ด้วยทักเข้ามาได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านค่ะวันนี้มาพบกับอิ๋วอีกหนึ่งครั้งนะคะหนึ่งคลิปค่ะมาอัปเดตรถหรูนะคะวันนี้มาแบบแปลกแหวกแนวเลยใครที่กำลังมองหารถหรูๆใช้นะคะชอบรถแบบสไตล์แบบรถแวนทรง5ประตูสภาพเดิมๆเจ้าของคนเดียวใช้งานออกมาจากป้ายแดงเลยคันนี้นะคะบอกเลยสภาพว้าวมากๆป้ายแดงซื้อไปเลยนะ2ล้านคันนี้อย่างน้อยต้องมีราคานี้แต่ของเรานะคะบอกเลยราคาเหลือเพียง 589,000 บาทแถมจัดไฟแนนซ์ได้ด้วยใครที่กำลังนะคะตัดสินใจอยู่มองหาอยู่ว่าจะใช้รถรุ่นไหนยี่ห้อไหนดีนะคะคันนี้ขอให้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะบอกเลยสภาพว้าวมากๆคันนี้เพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆเลยนะคะเพราะฉะนั้นเบอร์ที่ให้ไว้ด้านล่างค่ะ 0987067324 ทักแชทแอดไลน์แค่เซฟเบอร์ไลน์ขึ้นทักแชทเข้ามาได้เลยส่งรายละเอียดในส่วนของตัวรถให้ดูอย่างชัดเจนได้นะคะหรือรถสไลด์ค่ะต่างจังหวัดไม่ต้องห่วงนะคะไปหาได้ถึงหน้าบ้านหน้าชานเรือนนะคะทำเอกสารทำไฟแนนซ์ผ่านนะคะไปหานะคะไปส่งได้เลยเจ้าหน้าที่เรื่องการเซ็นเอกสารไม่ต้องห่วงค่ะพี่ขาเตรียมเอกสารรออยู่หน้าบ้านบริการให้ถึงบ้านทุกระดับประทับใจเพราะฉะนั้นนะคะใครที่นะคะกังวลว่าอยู่ต่างจังหวัดจะซื้อยากไม่ต้องห่วงเลยเดี๋ยววันนี้นะคะมาอัปเดตนะคะรถสวยสภาพดีนะคะคันนี้ต้องรีบเลยนะกระซิบเลยเจ้าของเดิมดูแลดีมากๆนะคะอิวแบบเห็นแล้วแบบ อยากได้มากๆนะคะแต่ติดตรงที่แบบว่าโหไม่ไหวจริงๆนะคะแต่ลูกค้าอยู่นี่บอกเลยไม่ต้องห่วงนะคะได้อยู่แล้วนะคะเดี๋ยววันนี้นะคะเรามาชมในส่วนของสภาพตัวรถกันเลยนะคะว่าเป็นยังไงรถที่นี่รับเข้ามาต้องเป็นรถที่โครงสร้างเดิมนะคะหัวน็อตเนี่ยต้องไม่ขยับนะคะไม่มีพลิกคว่ำชนหนักหรือว่าจมน้ำให้เห็นสภาพรอบตัวรถให้เห็นกันชัดๆเลยแบบนี้เดี๋ยวจะซูมเข้าไปดูใกล้ๆค่ะคันนี้ยังไม่ได้ทำอะไรยังไม่ได้เก็บงานนะรถเพิ่งเข้ามาสดๆเลยนะคะยังไม่ได้เก็บงานจริงๆยังไม่แม้กระทั่งล้างเลยนี่ให้เห็นเลยสภาพแบบว้าวมากๆใช้งานเพียง 187,000 กิโลได้ปี 2016 เกียร์ออโต้นะคะราคา 589 เท่านั้น 589 ฟังไม่ผิดไม่ใช่ล้านห้านะ 589,000 บาทแถมจัดไฟแนนซ์ได้ซื้อสดได้ยินดีค่ะนะหรือใครที่อยู่ละแวกใกล้เคียงเรียนเชิญนะคะมาชมในส่วนของตัวรถมาทดลองนะคะมา test ได้เลยนะคะเรียนเชิญที่บริษัทเพชรยนต์นะคะตั้งอยู่ถนนเสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรีกรุงเทพหรือติดต่อหาเซลล์อิ๋วก็ได้เบอร์นี้เลยนะคะเบอร์เดียวเบอร์ส่วนตัวค่ะนี่เริ่มต้นเลยนะคะ ในส่วนของตัวฝานะคะฝากระโปรงตัวสีนี่ให้เห็นแบบเหลี่ยมๆอย่างนี้เลยบอกเลยไม่มี two-tone แน่นอนนะคะตัวไฟด้านหน้าไม่แตกไม่ร้าวเส้นสายนี่ นะคะไฟหน้านะคะโฉบเฉี่ยวแบบนี้นะคะเป็นเอกลักษณ์เป็นสัญลักษณ์เลยมองไกลๆรู้เลยว่าเราขับรถรุ่นไหนสเปคไหน Daytime Running Light ค่ะนะ Daytime Running Light โอ้โหนี่คือเราเปิดแบบไฟเป็นระบบแบบออโต้นะคะแล้วก็นี่ตัวไฟนะคะตัว ไบซีนอน ไฟ LED เรียงเม็ดเรียงเส้นสวยเลยนะคะตัวเบ้าตัวไฟนะไม่มีแบบ แตกนะคะรอยแตกรอยร้าวไม่เห็นเลยนะคะคราบเหลืองยังไม่เห็นเลยนี่ถือว่าใครได้ไปอ่ะคืออยากให้มาเห็นในส่วนของตัวรถมากๆนะคะรถสวยจริงๆนะคะสวยสวยมากๆเลยนะคะอิวเห็นเองอยากจะแบบยังอยากใช้เองเลยนะคะชอบตรงนี้ค่ะโลโก้ด้านหน้านะคะส่วนของกระจังหน้าเนี่ยชอบแบบว่าสไตล์แบบโฉบเฉี่ยวนะดูแบบไม่แก่นะคะรุ่นนี้แบบขับได้อีกยาวๆเลยนะคะด้านล่างตัวไฟตัดหมอกติดมาให้นะคะ จากศูนย์นะคะไม่มีแต่งไม่มีอะไรเพิ่มนะคันนี้ถือว่าแบบโหได้รถสภาพเดิมมากๆในราคาที่โคตรถูกโคตรประหยัดเลยนะคะชอบทรงสปอร์ตต้องคันนี้เลยนะคะด้านซ้ายด้านขวาตัวไฟนะคะไม่มีแตกไม่มีร้าวค่ะก้มลงด้านล่างนะคะรอยโค้งรอยขูดเนี่ยไม่มีเลย ไม่มีเบียดฟุตบาทเจ้าของเดิมเข้าศูนย์เช็คระยะตลอดค่ะ คันนี้นี่ใครได้ไปนะนอกจากจะได้สวยรถหรูรถสวยในราคาที่ถูกมากๆนะคะยังได้รถที่คุณภาพดีโครงสร้างเนี่ยบอกเลยว่าเดิมมากๆนะคะ รอยต่อระหว่างกันชนค่ะเห็นไหมคะให้ดูกันใกล้ๆแบบนี้นะคะไม่มีดุ้งไม่มีอ้าเลยนี่ค่ะถือว่าแบบสนิทมากๆนะคะตัวซุ้มล้อค่ะ ไม่มีรอยลักยิ้มนะคะไม่มีรอยลักยิ้มไม่บุบไม่เบี้ยวนะก้มลงมาในส่วนของด้านล่างตัวแม็กนะคะ two-tone จัดมาให้ค่ะ แม็กแท้นะคะมาจากโรงงานเลยนะคะคันนี้แล้วก็ตัวยางนะคะได้ยางปีอะไรเอ่ยเดี๋ยวดูก่อนนะ ได้ยางปี 2019 เดี๋ยวคันนี้เดี๋ยวจัดยางใหม่ๆให้เลยนะคะจบใน คลิปนี้นะคะติดต่อเข้ามานะคะเดี๋ยวจัดยางใหม่ให้ตัวโช้คค่ะ ตัวโช้คนะคะไม่มีคราบของเหลวนะคะไหลย้อยเข้ามาเลยนะคะตัวกระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวติดมาให้เรียบร้อยคันนี้ตัวไฟฟ้านะคะจัดมาให้นะคะไฟฟ้าทั้งคันกุญแจนะคะกุญแจนะคะนี่กุญแจเป็นกุญแจรีโมทนะคะแล้วก็ในส่วนของประตูให้ดูก่อนที่จะเข้าไปด้านในค่ะในส่วนของประตูเห็นไหมคะ นี่ ไม่บุบไม่เบี้ยวนะคะอันนี้หัวน็อตนะคะตัวหัวน็อตด้านข้างของประตูนะคะแล้วก็เม็ดอาร์คนะคะ ในส่วนของตัวยางซิลิโคนไม่มีดึงคือแน่นมากๆนะคะคันนี้นะคะลูกค้าที่ใช้รถแบรนด์นี้นะคะไม่ต้องห่วงค่ะเข้าศูนย์เช็คระยะตลอดอยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นเราซื้อไปต่อนะคะเอาไปใช้ต่อสบายใจได้นะคะสบายใจได้เลยไม่ต้องห่วงเลยนะคะนี่คือสภาพเดิมนะคะสภาพแรกรับเข้ามายังไม่ได้เก็บงานใดๆนะคะตัวฟิล์มก็ติดมาให้แล้วรอบคันนะคะตัวกระจกนะคะใช้งานได้ปกตินะคะเสา A นะคะหัวน็อตไม่ขยับสีเดียวกันกับตัวรถเลย คุมโทนด้านในด้วยนะคะสีดำนะสีดำทั้งคันเลยนะคะด้านบนนะคะมีสีเบจมาให้หน้าจอระบบทัชสกรีนพวงมาลัย3ก้านค่ะจัด multifunction มาให้แล้วเรียบร้อยกุญแจนะคะเป็นสัญลักษณ์เป็นเอกลักษณ์เลยกุญแจของเบนซ์นะคะคันนี้มีกุญแจสำรองมาให้อันนี้ปรับไฟฟ้านะคะตัวปรับไฟนะคะตั้งค่าไฟนะคะนี่ ถ้าใคร เคยใช้นะคะรถรุ่นนี้มานะคะแบรนด์นี้มาจะทราบว่าดีไซน์ของเขาเนี่ยเก๋ไก๋มากนะคะเป็นเอกลักษณ์นะ เดี๋ยวลองสตาร์ทเครื่องดูก่อนนะ สตาร์ทเครื่องเราเหยียบเบรกนะคะแล้วก็บิดกุญแจเลยนะคะก็ขึ้นมาเลยนะคะตัวแอร์นี่เย็นฉ่ำสบายนะคะหน้าจอแสดงผลค่ะบอกอุณหภูมิภายนอกให้ด้วยนะคะบอกเวลาเรียบร้อยนะคะตัวเกียร์นะคะคันนี้เกียร์อยู่ตรงนี้นะคะเกียร์อยู่ตรงนี้นะคะเราปรับตามลูกศรนะคะที่ตามสัญลักษณ์ได้เลยนะคะแล้วก็ตัวเบรกนะคะเบรกนะคะเบรกแบบเบรกมือนะอยู่ตรงนี้นะคะ เผื่อลูกค้าท่านใดเนาะอาจจะซื้อเป็นคันแรกนะคะนะอาจจะซื้อเป็นคันแรกนี่บอกเลยว่าขับไปนี่ถูกอกถูกใจแน่นอนนะคะถูกอกถูกใจแน่นอนนะ โหสวยจริงนะคันนี้นี่นะคะ ถือว่าว้าวนะคะใครอยากได้นะรีบเลยนะคะคันนี้สภาพแบบสุดๆดีสุดๆเบาะนะคะสีดำนะคะเบาะหนังตึงๆนะคะเจ้าของเดิมแบบไม่ทำให้ช้ำด้านบนหลังคาสะอาดสะอ้านกลิ่นหอมใหม่ๆเลยคันนี้ เพราะฉะนั้นนะคะใครที่นะคะกำลังมองหานะลองเปรียบเทียบดูนะคะราคาดีด้วยจัดไฟแนนซ์ได้ด้วยนะคะคันนี้จัดไฟแนนซ์ได้นะคะไม่ต้องห่วงไม่ต้องกังวลนะคะเจ้าของเดิมแบบจัดมาให้แล้วนะคะเบาะปรับไฟฟ้านะคันนี้ นี่เสาตรงกลางค่ะ สติกเกอร์อยู่ครบนะคะ แล้วก็ไม่มีส่วนใดที่ไปรอยประแจด้านบนหลังคานี่ เห็นไหมเลิศไหม คันนี้ถือว่าเลิศมากๆนะสวยจริงสวยจึ้งนะคะ อ้อมมาด้าน ห้องผู้โดยสารสักนิดนึงนะคะให้ดูในส่วนของตัวประตูนะคะตัวประตูนะคะ โอ้โหเม็ดอาร์คเดิม ด้านหลังมีแอร์แยกมาให้แล้วเรียบร้อยนี่คือสะอาดมากๆยังไม่ได้สปายังไม่ได้ทำอะไรให้เลยนะคะเจ้าของเดิมโอ้โหอยากได้นะคะอิวเห็นแล้วอิวอยากได้นะคะโดยปกติชอบรถทรงนี้อยู่แล้วนะคะอยากได้นะคะดูด้านหลังสินะคะ GLA 200 คันนี้นะคะ สวยมากสวยจริงนะคะ ไม่มีขีดไม่มีข่วนไม่มีใดๆเลยตัวไฟนะคะไฟด้านท้ายไม่แตกไม่ร้าวนี่คือไฟเดิมนะคะไฟเดิมที่มาจากลูกค้าเลยนะคะลูกค้าเอามายังไงให้อย่างนั้นเปิดท้ายสักนิดนึงเป็นยังไงบ้างนะคะนี่ด้านท้ายนะคะใช้งานได้แบบคุ้มๆนะคะ เหมาะสำหรับนะคะลูกค้าที่ชอบรถที่แบบไม่ใหญ่มากๆนะคะใช้งานในเมืองนะคะใช้งานในเมืองแล้วก็หาที่จอดสะดวกสบายค่ะขนาดแบบกลางๆนะไม่เล็กไม่ใหญ่นะคะหัวน็อตนี่ไม่มีขยับนะคะเส้นสายนี่ซิลิโคนเหมือนเดิมเลยนะคะมีสครับเพจนะคะจัดมาให้แล้วเรียบร้อยเพราะฉะนั้นคันนี้ถือว่าว้าวสุดๆเลยเดี๋ยวนะคะจะพาชมในส่วนของนะคะด้านหน้าสภาพห้องเครื่องยนต์กันก่อนนะคะว่านะคะคันนี้เครื่องยนต์เป็นยังไงนะคะเดิมไหมแต่นี่คือสตาร์ทเครื่องให้ได้ยินเสียงอยู่นะสตาร์ทเครื่องให้ได้ยินเสียงอยู่นะว่าเสียงน่ะเงียบมากๆนะคะไม่มีแบบปัญหาใดๆส่วนใหญ่นะคะรถรุ่นนี้นะคะรถสเปคนี้เจ้าของเดิมเนี่ยไม่ต้องห่วงค่ะเข้าศูนย์เช็คระยะตลอดดูแลดีตลอดเราสบายใจอยู่แล้วเดี๋ยวมาชมต่อในส่วนของสภาพนะคะด้านหน้าห้องเครื่องยนต์กันบ้างดีกว่านะคะว่าเครื่องยนต์เป็นยังไงบ้างค่ะ มาชมในส่วนของด้านหน้าสภาพห้องเครื่องยนต์กันบ้างดีกว่าค่ะพี่ๆค่ะคันนี้นะบอกเลยนะไม่มีการดึงไม่มีการเปลี่ยนไม่มีการงัดไม่มีการแกะแน่นอนสภาพเดิมมากๆเครื่องยนต์สะอาดสะอ้านให้ดูนะคะว่ามีการเข้าด้านข้างมาบ้างไหมนะคะให้เห็นในส่วนของตัวเม็ดอาร์ครอยยงรอยหยักใดๆนะคะแล้วก็แต้มสีจากโรงงานมีมาให้นะคะคันนี้ไม่มีการชนหนักแน่นอนนะคะไม่มีการเข้าข้างแน่นอนนะคะฝากระโปรงเดิมนะคะเม็ดอาร์คทุกจุดอยู่ที่เดิมนะคะทำทรงทำสีไม่มีเลยคันนี้เจ้าของเดิมถือว่ารักษาดูแลโคตรดีนะคะเข้าศูนย์เช็คระยะตลอดนะคะในส่วนของตัวระบบเครื่องยนต์ค่ะเครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์รหัส M270 นะคะคันนี้นะคะถือว่าเจ้าของเนี่ยใช้งานแบบ ชอบค่อนข้างที่จะชอบรถแรงๆอยู่นะเพราะว่าคันนี้มีตัวเทอร์โบให้ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นใครที่อยากได้นะคะสเปคนี้นะคะมีเพียง1คันเท่านั้นนะคะเป็นโอกาสดีแล้วเพราะใครที่กำลังมองหารถสภาพนี้สเปคนี้ชอบแบรนด์นี้นะคะรีบทักเข้ามานะคะเบอร์ที่ให้ไว้ด้านล่างนะคะติดต่อเข้ามาได้เลยนี่เห็นไหมนะคะ ในส่วนของตัวบาร์โค้ดของฝากระโปรงยังอยู่เหมือนเดิมนะคะ ทุกชิ้นทุกอะไหล่อะไรทุกชิ้นนะคะ มีบาร์โค้ดตีมาให้แล้วเรียบร้อยเครื่องยนต์เงียบมากๆ เพราะฉะนั้นใครที่กำลังมองหารถสภาพสวยรถสภาพดีชอบแบรนด์นี้นะชอบรถทรงนี้ชอบรถที่แบบแรงๆนะคะ ใช้งานดีๆ เจ้าของเดิมดูแลดี คันนี้ขอให้เป็นอีกหนึ่งคันนะคะเป็นหนึ่งทางเลือกนะคะ ถ้าชอบคันนี้กดติดตามช่องไว้ให้อิ๋วด้วยนะ กดไลค์กดแชร์กดแจ้งเตือนกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ทักแชท add ไลน์เข้ามาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ส่งรายละเอียดตัวรถให้นะคะ อย่างละเอียดพร้อมกับนะคะเอกสารนะคะว่าต้องใช้อะไร ถ้าจะซื้อสดก็ได้นะคะ ยินดีเลยนะคะ ติดต่อได้ตลอด 24 ชั่วโมงไม่ต้องเกรงใจสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณที่รับชมสวัสดีค่ะ